ครับ
ค่ะเรื่องราวต่อไปค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะจับมือกับกระทรวงสาธารณสุขค่ะเดินหน้าดูแลสิทธิในการรักษาพยาบาลสำหรับพระสงฆ์ค่ะ ทางด้านของนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าพบทางด้านของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อหารือกรณีพระอาสาสมัครอาสา สาธารณสุขประจำวัดนะคะหรือพระอสวค่ะหลังมีรายงานค่ะว่าปัจจุบันมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนกว่า สองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าสิบหก รูปอาพาธทั่วทั้งประเทศกว่า หนึ่งหมื่น รูปซึ่งบางรูปไม่ได้รับการรักษาตามสิทธิขั้นพื้นฐานของสปสช.เนื่องจากไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนมีเพียงหนังสือสุทธิทำให้การรักษากับสถานพยาบาลเป็นไปอย่างล่าช้าบางรูปไม่มีผู้ดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงได้จัดทำโครงการในการให้ความช่วยเหลือพระสงฆ์ดังกล่าวค่ะ
ประกอบไปด้วยโครงการอุดหนุนค่าใช้จ่ายในการสังฆาภิบาลเมื่อพระสงฆ์อาพาธตามโครงการเฉลิมพระเกียรติถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา โครงการกุฏิสงฆ์อาพาธร่วมกับโรงพยาบาลสงฆ์โดยจัดให้มีพระอาสาสมัครนะครับส่งเสริมสุขภาพประจำวัด นอกจากนี้พศนะครับมีแผนดำเนินการเร่งด่วนในการจัดทำฐานข้อมูลหรือว่า Big Data พระภิกษุสงฆ์โดยมีการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเบื้องต้นครับทั้งสมณศักดิ์วิทยาฐานะทางการศึกษาและตำแหน่งปกครองเพื่อสะดวกต่อการตรวจสอบสืบค้นว่าเป็นพระจริงหรือไม่โดยมีการเชื่อมโยงกับข้อมูลกระทรวงมหาดไทยตั้งเป้าจะเริ่มใช้งาน Big Data นะครับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นวันแรกถือเป็น
ค่ะ